โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ยี่สิบสี่ พี แอล สิบสี่
มันปะไม่ไม่ได้เปิดอ่ะ
หนูเปิดหมดอะปิง พี แอล เอ พี เอส อะ
หนูเปิดหมดเหมือนกัน
พี แอล สิบ
เหมือนซอบรูปลีนูคือเหล่าขู่ลามูอะสแลนตูนอะ
เพราะว่ารูดีลนบุญเหล่าขู่
วิมันเริ่มกระตุกแล้วเพื่อน
อ่า
คุณลาตูนไปที่ท่าเรือหน่อย
ดู พี แอล ดิ พี แอล ขึ้นสิบห้าแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ มันก็มันมันปิด ปิดก็คือหยุดให้เล่น เริ่มก็คือเริ่มใหม่
อ๋ออันนี้ฉันว่าน่าจะเหมือนเดิมแน่เลยที่มันจะไม่ได้ลงจุดเดิมมึงจำได้ปะมึงจำได้ไหม
อ่ามันใจนี่ใช่ปะ
ที่ที่ที่
สลับเหรอ
ใช่ที่มันเหมือนมันจะสลับอะแล้วบางจุดมันจะหายไปมึงจำได้ปะ
ใช่แล้วจุดที่หายก็คือจุดนี้
รอบที่แล้วจุดที่หายคือตรงนี้
เพื่อนเราไปไหนอะตกลง
ขับไปก่อนไหม
ขับไปไหน
เมื่อกี้ไปไหนกันวะอะไรท่าเรือจำไม่ได้รวมเลยนะคะขออีกรอบนึงไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลข
ว่ารวมกันที่ไหนขออีกรอบหนึ่ง
ยังไม่เคลื่อนเลยพี่ฮัน
อ้าว
เพื่อนยังอยู่บาร์อยู่
โอเค
โอเคเดี๋ยวก็เมื่อกี้มีคนบอกให้ไปท่าเรือวะ
นี้บางตอนนี้บางส่วนอยู่บนเขาตรงบ้านอ่ะ
อ่ะซ้ายมือขึ้นไปเลยเกลซ้ายมือนี้ขึ้นไปเนี่ยน่ะซ้ายนี้เลยพี่เห็นรถนั่นแหละซ้ายมือใช่เพื่อนเราปะ
ใช่มีอยู่สองคนเนี่ย
เกลอย่าเข้าไป
ทำไมเสียงกระตุกวะ
เสียงกระตุกเหรอ
เออเสียงกระตุกกันอะ
กำเดี๋ยวเนี้ยไม่ได้กระตุกนะ
เกลไปดีไปใส่หัวไปดู
อีเฮียนี่มันให้เดวใส่หัวทำไมผันตัวเมียคนเรามันก็ต้องมีความสามารถหลายๆอย่าง
ท่าเรือจะเป็น เค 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 อะไรพวกเนี้ยนึกออกปะ
อืม
เพิ่งเจอ เค เค เค
ไม่เห็นเจอเพื่อนเลย
น่าจะอยู่ที่เดิม
พอไปอยู่มันบอกให้ใส่หัวไป
รอกันรอกัน
ถ้ามียกมือขึ้น ชูนิ้วโป้งกับนิ้วกลาง
จ้า เกลคนที่ชื่อโฮปนี่ใครอ่ะ
หลานหนูไง
ขอเก่งเนาะ
เออขอของหนูอย่างอยู่อย่างนั้นหลานหนูเอง จุมบ้าให้หลานหนูดีคอยดูนะมันจะดีใจมาก
ให้ไปแล้วไง
ให้แล้วเหรอแล้วมันยังขออีกอะนะ
อืม
แป๊บนึงเดี๋ยวต้องไปสั่งสอน เดี๋ยวให้น้าดูก่อน หลานที่บ้านหนูมันเล่น Roblox เนี่ยทุกคน แล้วมันขอของอยู่อย่างนั้น แล้วมาขอคุณป้ามาขอเดลคือเขาเข้ามาแจมในห้องเกลใช่ไหมแล้วก็ขอของอยู่อย่าง
มาไล่ตรงจุดแสดงว่า
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตี
ถัดไปนะก็จะเกิดจุดนี้ด้วย
หน้าเรือ
ได้ตรงไหนหรอ
จูดี้ไอ
เคเคเค ก็ standby อยู่ตรง
เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดี มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาและไม่ดี มีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ อยากเจอคนจริงใจ มีไหม
ไม่มี
ทุ่ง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 ซาฮูล่ะ
ทุงต้องเก้าทุงนะรู้ป่ะ
ทุ่ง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  ทุ่ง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 ซาฮูล่ะ
เกลนับมือเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนี้จะรับเอาใหม่
โคคาบิโบ
เอาใหม่เอาใหม่ตุงตุงใหม่
ทุ่ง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 
เกินเกินเมื่อกี้เกินเมื่อกี้เกิน เอาใหม่เอาใหม่
ทุ่ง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 ซาฮู
เกินเกินเมื่อกี้สิบสอง
ล่ะ ไม่รู้กูไม่ได้นับเนาะ ทุ่ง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 ซาฮูล่ะ
เกิน เกินเกินเหมือนเดิม
ทุ่ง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 ซาฮูล่ะ
เท่าเดิมเลยสิบเอ็ด
ทุ่ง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 ซาฮูล่ะ
สิบ
ทุ่ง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 ทุ่ งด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 งซาฮูน่ะ
ตาลาเลโลตาลาเลลา
ตาลาเลโลตาลาเลล่ะ
เออ
โคโคลีโดโคโคโดลีล่ะค่ะ
แล้วเด็กเจนนี้แม่งจำแม่นด้วยล่ะ
โอ้ยใช่หลานหนูมันท่องเป็นหมดเลย พี่ฮัน จริงนะหนูยังตกใจที่ร้องเป็นเพลงได้เลยอ่ะ
อะไรครับปูชิโนอะไรนะ
อ่ะ
เออ
โคปาดีดาโคปาชิโนอะไรของมันก็ไม่รู้
แล้วจริงจังด้วยประเด็น อ่ะหนึ่งนาทีเริ่มแล้ว ข้างหลังเรา
ร้านหน้ากากร้านหน้ากาก
ร้านหน้า
ร้านหน้ากาก
ไปร้านหน้ากากดิ
กากเลยใช่ปะ
ข้างหลังเรามีจริง
พี่ฮันมาให้หน่อย
ร้านหน้ากากอันนี้
เอาไปสนามบินล่างวะแป๊บนึงนะ
อยู่สนามบินล่าง
หน่อย
เลือกเลย
มึงมีคน
ต้องเลือกต้องเลือก
ดูดิ ไปสนามบินล่างก็ได้สนามบินล่าง
โอเคค่ะ
สนามบินล่างเลย
mark ใหม่เลย mark ใหม่สนาม
สนามบินล่างสีเขียวไปแล้วมา
โอเคแน่นอน
แต่เมื่อกี้ข้างหลังเรามีสองอันใหญ่ๆอ่ะ
มึงมึงไปร้านหน้ากากฟังกูไปร้านหน้ากาก
ร้านหน้ากาก
ไปร้านหน้ากาก
พี่ mark ให้ใหม่เอา ขับไปเลย เมื่อกี้ mark โอเค
ไป
เกียวอยู่ไหม
อยู่ค่ะ อันนี้ใช่ไหมที่ mark
ทำไมพี่เห็นเกียวค้างวะ ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่โรงพยาบาลแล้วพี่ฮัน
โอเคโอเคมาแล้วภาพมาแล้ว แหลก
น้องเดลย้ายมาอยู่บ้านนี้ละใช้ เอ เอส ละไม่ใช้ทูละ
โอ้เนี่ยพี่ใช้ทูเนี่ย
นะร้านหน้ากากมา
เขาเขา
เยอะมาก
เขาเขามาเยอะมาก เหยียบ
นะหน้ากาก
ยี่สิบสี่
ใครเลย
ถึงยัง
แล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
ไปเล่นไปเล่น
มารวมตรงเทนนิส
อุ้ย
พุ่งเข้าไปข้างในนะ เข้าฝั่งเทนนิส
ค่อยๆขับนะคะ
เข้าฝั่งเทนนิส
เอลยี่สิบบาทตลกมาก
หยุดอย่าหยุดเดินนะอย่าหยุดเดินอย่าหยุดเดินอย่าหยุดเดิน
มันค้าง
นะอย่าหยุดเดินอย่าหยุดเดิน
ไปแล้ว
มันค้างแล้ว
วิ่ง ไปถึงร้านวิ่งไปถึงร้านได้ยินเสียงกูไหม
ไปเลยเดี๋ยวพอวิ่งไป
วิ่งไปถึงร้านเลยเพื่อน ไปวิ่งแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงใครแล้ว
จังหวะชนละมุนนี้แหละวิ่งไปถึงร้าน
คลิกขวาไว้มึงคลิกขวาไว้หน่อยคลิกขวาไว้หน่อยคลิกขวาไว้
มันนีโมได้หมดเลย
มึงบอกว่ามันคลิกขวาไว้ ขวาไว้หน่อยคลิกขวาหน่อย
ให้ถึงร้านกดตีไปคลิกขวาค้างไว้
คลิกขวานะ
โอ้ไม่เห็น
กดตีไปเลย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 
เขาหยิบมีดมาแต่ไอเนี่ย
มันงั้นไงวะมันทำงานไม่ได้จ้า
คลิกขวาค้างไว้คลิกขวา ค้างไว้คลิกขวาค้างไว้แล้วตีไปเลยคลิกขวาค้างไว้แล้วตีไปเลยขึ้นมาเล่นตรงหน้าร้านไปเล่นข้างหน้าร้านไม่ต้องสนใจข้างหลังไปเล่นข้างหน้าร้านเบบี้บีไปเล่นหน้าร้านเบบี้บีไปเล่นหน้าร้านไปเล่นหน้าร้านเบบี้ไปเล่นหน้าร้าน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 คลิกขวาค้างไว้แล้วกดตีตีลมตีอะไรตีไปเลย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 อย่าปล่อยคลิกขวานะอย่าปล่อยคลิกขวาอย่าปล่อยคลิกขวาอย่าปล่อยคลิกขวาเล่นหน้าร้านหน้าร้านวิ่งวนๆตรงนี้ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ไว้โซนตรงนี้ไว้อย่าไปออตรงบันไดเยอะเกินเขาเซ็ตคนไว้แล้วอย่าไปออตรงบันไดเยอะเกินเขาเซ็ตคนไว้แล้วอยู่ตรงนี้คลิกขวาค้างไว้คลิกขวาค้างไว้คลิกขวาค้างไว้แล้วกดตีไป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 อย่าเขาขึ้นมาอย่าเขาขึ้นมากดตีไปกดตีไปกดตีไปเบบี้กดตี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 คลิกขวาค้างไว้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 อย่าดันลุกอย่าดันลุกอย่าดันลุกตีไว้ตีไว้ตีไว้คลิกขวา
ไม่เล่นธนาคารนี่ไม่เล่นธนาคารนี่สาธิตไม่เล่นธนาคาร
คลิกขวา
ไม่เล่นธนาคารไม่เล่นธนาคาร
คลิกขวาค้างไว้ตีไปตีไปตีตีไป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 เบบี้ตีไปชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนคลิกขวาค้างไว้ชุบเพื่อนเบบี้ชุบเพื่อนคลิกขวาค้างไว้บีชุบเพื่อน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 คลิกขวาค้างไว้ คลิกขวาค้างไว้ชุบเพื่อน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 บล็อกบล็อกบันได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 ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนคลิกขวาค้างไว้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 
ชุบอย่างเดียวชุบอย่างเดียว
นะขอจุบเพื่อนหน่อยนะขอจุบเพื่อนหน่อย
แขนหมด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  แขนหมดแขนหมดแขนหมดกูแขนหมดกูแขนหมดกูแขนหมดเลยกูแขนหมดเลยตายตายตาย
ค่อยๆเล่นนะเอาเพื่อนด้วยนะคอสนะคอสเอาเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนดีเอาเพื่อน
เบบี้ชุบเพื่อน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 ตัวแข่งถือมีดหน่อยตัวแข่งถือมีดหน่อยตัวแข่งถือมีดหน่อยใครเมนไม้ใครเมนไม้เอาไม้ขึ้นมาเอาไม้ขึ้นมาลุกเอาไม้ขึ้นมาลุกนาคอนงาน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 เบบี้ชุบเพื่อนชุบเพื่อนนี่เบบี้ชุบเพื่อนนี่ชุบคนงานขึ้นมาเบบี้ชุบคนงานขึ้นมาเบบี้ชุบคนงานขึ้นมาชุบคนงานขึ้นมาใครเมนมีดถือมีดขี้ขวาค้างขี้ขวาค้างตีไปเลยตีไปเลยเบบี้ตีไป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 ขี้ขวาค้างขี้ขาขวางขี้ขวาค้างไว้ขี้
ขอช่วยเพื่อนแทงหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
ช่วยเพื่อนแทงหน่อย
ชุบเพื่อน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 เบบี้หยิบมีดเบบี้หยิบมีดหยิบมีดไว้หยิบมีดไว้หยิบมีดไว้เบบี้หยิบมีดไว้
เอาเพื่อนหน่อยเบบี้เอาเพื่อนหน่อย
เพื่อนตัวชุบ
ชุบเพื่อนข้างชุบเพื่อนข้างหลายชุบเพื่อนข้างหลายชุบเพื่อนข้างหลายเบบี้ชุบเพื่อนข้างหลาย เบบี้ชุบเพื่อนอีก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 เบบี้ชุบเพื่อนอีกเบบี้ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกถือไม้ขึ้นมาเลยถือไม้ขึ้นมาเลยอายุนะขึ้นมาอยู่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 นะขึ้นมาอายุนะ
เยอะ
แล้วแต่เขาช่วยเพื่อน
เยอะเยอะเยอะเพื่อนเพื่อนปิดตัวชุบ
นะคอนี่เพื่อนหน่อยนะคอนี่เพื่อนหน่อยนะคอนะคอ
เพื่อนปิดตัวชุบนะคอเพื่อนปิดตัวชุบ
ชุบเพื่อนเยอะชุบอีกชุบอีกชุบอีก
ขอดูเพื่อนปิดตัวชุบดูเพื่อนปิดตัวชุบ
ข้างร้านข้างร้าน
ขอดูเพื่อนปิดตัวชุบ
นะคอนะคอออกมีคนออกแล้ว
เออ
ปากกัน
ไหวไหวหมด ปิดไปเรื่อยๆ
มาชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
โอ้ยนครนครปิดนครฝั่งกูปิดนครปิดนครนครเอาผ้ามา
พี่เลพี่เลอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยข้างหน้าข้างหน้า
เบบี้เบบี้งัดเลยเบบี้งัดเลยถือไม้ขึ้นมาถือไม้ขึ้นมาเบบี้ถือไม้ขึ้นมางัดเลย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 เบบี้งัดเลย
เพื่อนปิดตัวชุบก่อนเพื่อนปิดตัวชุบ
เพื่อนข้างร้านชุบเพื่อนข้างร้านเบบี้เบบี้ลืมบันไดมาเพื่อนเกินไปแล้วเพื่อนเกินไปแล้วฟังวอยี่สิบฟังวอยี่สิบวอยี่สิบกว่าเบบี้ชุบเพื่อนเบบี้ชุบเพื่อนวอยี่สิบกว่าเร็วๆถือไม้ขึ้นมาเร็วๆถือไม้ขึ้นมางัดเลยงัดเลยงัดเลยเบบี้งัดเลย
ชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อน
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย จุบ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 แล้วกูขัดแล้วกูขัดเลยกูขัดเยอะกูขัดเยอะกูขัดเยอะชุบเพื่อนชุบเพื่อนงัดได้เบบี้งัดได้ชุบเพื่อนเบบี้ถือไม้ขึ้นมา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 เบบี้ถือไม้
อะไรวะนั่นน่ะ
ฉันหมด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 
เบบี้ชุบเพื่อนเบบี้ชุบเพื่อนเบบี้เพื่อนยี่สิบแล้วเบบี้ยี่สิบชุบเพื่อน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 มาก่อนเลยเบบี้ก่อนเลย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 เบบี้ไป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 เบบี้ไปไปเบบี้ไปไป
ได้
แล้วเบบี้ได้แล้วรีบเพื่อนออกเลย
เบบี้วีได้แล้วออกเลย
อะไรก็ไม่รู้โคตรปวดหัวค่ะ
คุณแม่หูจะแตกอ่ะ
ตายในร้านนานนะ
ไม่ได้ยินอะไรแล้วหายเลย
แคทรอรับหน่อย
เขาโวยวายเฉยๆ
ใช่ใช่เขาโวยวายให้ให้พี่คิดเสียงบรรยายให้
เฮ้ยแต่ว่าพี่คิด
ใช่
แบบว่า
เก่งมาก
พี่กบอ่ะพี่คิดเขาเก่งอ่ะ
พี่คิดเก่งมาก
มาจุงมาจุงมา
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไปเอาแม็กไปเอาแม็กโดนัลแป๊บนึงนะ
นี่นะ
คือ
รถอยู่ไหนวะ
พี่อินไปไหน
แคทกลับมารับหน่อย
คือพี่คิดอะพูดรู้เรื่องแต่เขาอะพูดอะไรก็ไม่รู้เว้ย
ห้าสิบปิดให้งานห้าสิบสาม
พี่เมื่อกี้เราได้มาเท่าไหร่อ่ะ
สิบห้าเมื่อกี้สิบห้า
นะเมื่อกี้ถ้าถ้าเขามาเสียงนะมึงเปิดเสียงสุดไปเลย คือมันก็จะไม่รู้เรื่องทั้งคู่แล้วแหละมึงทำเสียงสุดอย่างนั้นแหละถูกแล้ว
คือพี่คิดตันอะคอไฟแล้วมันก็เสียงดังแต่มันก็รู้เรื่องแต่เขาอะพูดอะไรก็ไม่รู้ไหวไหวอะไรก็ไม่รู้มันไม่รู้เรื่องเลย
เต็มเต็มหมดยังอันนี้เต็มหมดยัง
เต็มหมดแล้วปะ
ไม่มึงฟังกูนะ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว ฟังนะ ถ้าเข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 าเสียงดังไปอย่างนั้นนะมึงเสียงดังๆกลับไปเลย ไม่ต้องให้มันรู้เรื่องสักอย่างยังไงเราก็รู้เรื่อง
เริ่มละหนูใส่โค้ดละ
อันเนี้ยหนูต้อง
คือเรารู้พอยต์ของของตัวเองแล้วเว้ย
ปรับใหม่
เราต้องเล่นยังไง
ไปแล้ว
ความที่ไหน